สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินจะมาสอนวิธีทำดอก ครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งสำหรับต่อบ่าหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แอดมินทำได้แล้วนะคะดอกหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีทำนะคะ ก็คือ นี่ค่ะ ก็แอดเอ่อเพื่อนๆทำเหมือนเดิมนะคะคือโซ่แปดเหมือนเดิมนะคะ สี่ห้าหก เจ็ดแปดทำเป็นวงกลมนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็ควักธรรมดาในช่องนี้ให้ได้สิบหกเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็สิบหกก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็ทำเป็นวงกลมนะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่สามเหมือนเดิมนะคะทำเป็นกอผักกาดรวบพร้อมกันนะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็โซ่สามเหมือนเดิม เพื่อนๆทำทั้งหมดให้ได้ หกอันนะคะหกดอกนี้หกกลีบอย่างนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทำให้ได้หกนะคะ หนึ่งละ อันนี้ กลีบที่สองนะคะกอผักกาดที่สองนะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง อ่ะหลุด หนึ่ง สอง อันนี้แอดมินคิดเองนะคะไม่ได้ไม่มีในแพทเทิร์นนะคะ ลองทำดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ละอีกอันหนึ่งนะคะ โอเคก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้อันที่หกนะคะ ค่ะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไป ต่อไปนะต่อไปนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเปิดต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สามเป็นหลักแรกนะคะ สอง สาม แล้วก็พลิกงานมาแล้วเพื่อนๆอ่าไม่ใช่นะคะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พอเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วนะคะหกอันแล้วนะคะเพื่อนๆทำโซ่หนึ่งพลิกงานมา แล้วเพื่อนๆก็ ทำ C ก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็ทำ C อีกครั้งหนึ่งในช่องนี้ก็จะได้แบบนี้ แล้วทำโซ่สามขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ F สามครั้งให้ได้สี่รวมกับโซ่เราก็เป็นสี่อันอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่สาม แล้วอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทำ F สี่ครั้งในช่องนี้สอง สาม สี่ ห้าเอ้ยสี่นะคะโอ้ยสอนผิดอีกแล้วหนึ่ง สอง อ่าตรงนี้ขอโทษนะคะตรงนี้เอาใหม่เอาใหม่ตรงนี้เอาโซ่สี่นะคะ โซ่สี่นะคะแล้วก็ต้องทำ F สามครั้งเอ้ยสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สี่ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะทำ F อีกสี่ สี่หลักนะคะสอง สาม สี่แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะทำให้ครบทุกช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ช่องสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะเหมือนกันนะคะ แล้วต่อไปนะคะพอได้สี่แล้วนะต่อไป อย่างนี้ค่ะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม หนึ่ง สอง สามพลิกงานมา แล้วเพื่อนๆเอาตรงนี้นะคะ ทำ F อีกสองครั้ง หนึ่ง เอ๊ะหลุดจัง สอง สามรวมกับโซ่สามเป็นเป็นสามหลักอย่างนี้นะคะต่อไปเพื่อนๆทำ F ห้าครั้งในช่องต่อไปอย่างนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำ F ในช่องนี้อีกห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะได้แบบนี้นะคะต่อไปก็ช่องนี้เหมือนเดิมนะคะ ทำ F ห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำ F ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะได้แบบนี้นะคะต่อไปช่องนี้เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วต่อไปก็ทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วต่อไปก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำ F ตรงนี้สามครั้งนะคะ ตรงช่องนี้ อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สอง ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอามาต่อ มาต่อตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวแอดมินจะพลิกก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ อย่างนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ โซ่สองแล้วนะ ต่อไป เพื่อนๆก็จับชิ้น ชิ้นงานมา อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่มันเป็นโซ่สอง ตรงนี้นะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆก็นับ หนึ่ง สอง แล้วก็มาจุดนี้ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็มาจุดนี้ หนึ่ง สอง จุดนี้นะคะ ก็ได้แบบนี้ แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วเพื่อนๆก็แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็มาจุดนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็มุมนี้นะคะ หนึ่ง สอง ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้เราไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นชิ้นหน้า ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะมันจะเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมคะ แอดมินก็จะต่อแบบนี้ ตรงนี้มาจบกันตรงนี้อย่างนี้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นช่องดอกเสริมนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน แล้วอันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดมินจะมาสอนวิธีเก็บ เอ่อ ข้างหน้านะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นต่อแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามมาเรื่อยๆเลยนะ อ่า ต่อไป พอได้ พอต่อได้สองครั้งแบบนี้แล้วนะคะ แบบนี้แล้ว แบบนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราเอาครึ่งหนึ่งของตรงนี้นะ แล้วต่อไปก็เดิน เดินปกติมาถึงตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สามละ สี่ ห้า เป็นแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ต่อไปก็โซ่สอง แล้วเราก็จับตรงมุมนี้มานะคะ นี่ค่ะ หนึ่งสอง ก็จะได้เป็นแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะทำให้ดูนะคะ อาจจะงงนิดนึงใหม่ๆแอดมินงงมากเลยนะคะ กว่าจะต่อได้นะคะ กว่าจะทำดอกได้นะ เพราะมันไม่มีใน pattern นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ต่อกลับไปกลับมาเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ค่ะหนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งสองแล้วก็จุดที่สาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองแล้วก็ จุดที่สาม หนึ่งสอง แล้วก็ x หนึ่งสองแล้วก็จุดนี้ แล้วก็หนึ่งสอง แล้วก็ ก็จะได้ตรงนี้นะคะ อย่างนี้แล้วก็เก็บไหมไปพร้อมหนึ่ง สองแล้วก็มามุมนี้ มามุมนี้ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้เดี๋ยวตรงนี้ดอกเล็กนะคะดอกเสริมเล็กแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเติมกันตรงหนึ่งสองสาม แบบนี้นะอ่าต่อไปแอดมินก็จะถัก มาถึงจุดนี้เดี๋ยวเรามาต่อมุมนี้กันนะคะ อ่าเดี๋ยวขอถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็คือหนึ่งสอง สามสี่ ห้าเหมือนเดิมนับหนึ่งสองแล้วก็มาจุดที่นี้จุดที่สามอย่างนี้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็มาจุดนี้ แล้วต่อไปครึ่งหนึ่งของห้าก็โซ่สองแล้วเราก็จับชิ้นงานตรงนี้มานะคะนี่ค่ะ ตรงมุมนี้นะคะ หนึ่งสอง ก็จะได้แบบนี้ หนึ่งสอง ตรงนี้ หนึ่งสอง แล้วก็นับมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็หนึ่ง อ่ะ หนึ่งสอง แล้วก็จับชิ้นงานมา อย่างนี้นะคะแล้วก็โซ่หนึ่ง สองก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็มาตรงนี้เลยค่ะนี่ค่ะ จุดนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะ แล้วเราก็ทำ C แล้วก็โซ่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันโอเคไหมโอเคเลยค่ะ เลิศค่ะเลิศ ต่อไปเราก็ตัดไหมเลยนะคะ ตัดเลยแล้วต่อไป เดี๋ยวเราก็มาทำดอกเล็กดอกเสริมแล้วก็เสร็จเลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะชิ้นหน้า อันนี้ชิ้นหลังนะคะบ่า อ้าว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเก็บตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ